ครับจากประเด็นแชทนี้นะครับ ที่ทางช่องเกมเมอร์ใน YouTube ท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการพาดพิงถึงตัวละครของผม และนำแชทส่วนตัวของผมไปเผยแพร่ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด จากในรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมเป็นหัวหน้าปาร์ตี้นะครับ ซึ่งเป็นปาร์ตี้ raid ที่ผมสร้างมาลงกับเพื่อน คือในปาร์ตี้ที่ผมสร้างเนี่ยผมไม่ได้ใส่รหัสอะไร ผมสร้างมาแล้วผมก็กดชวนเพื่อนผมคนเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยใครจะเข้ามาผมก็ไม่ได้สนใจแล้ว แล้วข้อความในนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมคุยกับเพื่อนของผม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแบบนั้นจริง ๆนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงใครหรือเอ่ยชื่อแคนไหน แต่ทางเกมเมอร์คนนี้นะครับ ได้นำแชทส่วนตัวของผมไปเผยแพร่และพาดพิงถึงตัวละครของผม ทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ถ้าผมไม่ออกมาชี้แจงในมุมของผมบ้าง ซึ่งเนื้อหาก็เป็นไปตามที่ช่องเกมเมอร์ได้ลงไว้นะครับ คำพูดของผมอาจจะไปกระทบอะไรบางอย่างของเขา แต่ผมบอกเลยว่าพันธมิตรของ clan ที่ผมอยู่อ่ะ ไม่ได้มีแค่ clan ของเกมเมอร์คนนี้ เขาอาจจะมี4-5 clan 10 clan ผมไม่รู้ แต่ที่จับพันกันอยู่อ่ะของเขามีแค่2 clan และ clan ต่างชาติอีกเป็น10ที่จับพันกับ clan ที่ผมอยู่ ถ้าเห็นจากแชทที่เกมเมอร์คนนี้ได้ลงไว้ ก็จะเห็นว่าผมอธิบายแล้ว ซึ่งเขาอาจจะบอกว่าผมแถหรืออะไร เอาเป็นว่าเราไม่เข้าใจกัน และผมก็ได้ทำการขอโทษเขาไปแล้ว แต่เขาไม่จบนะครับ เขานำแชทนี้ไปทำคลิปวิดีโอ และพาดพิงผม และยังลามไปทักคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับแชทนี้ หรือว่าคนที่เขาดูแลเซิร์ฟ ซึ่งคนที่ดูแลเซิร์ฟไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับบทสนทนานี้ และบทสนทนานี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย และเกมเมอร์คนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ผมด้วยซ้ำคือผมไม่ทราบว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรนะครับ หรือว่าต้องการอะไรจากผม ในเมื่อเราไม่เข้าใจกัน แล้วผมก็ได้ทำการขอโทษไปแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงยกประเด็นนี้ขึ้นมาไปทำคลิปวิดีโอ ในช่องของเขาอีก หรือเขาจะมีอคติอะไรผมไม่รู้ ส่วนเรื่องการแซะใน Discord ที่เขาพูดถึงนะครับ วันนั้น clan 2 clan ที่ไม่ใช่ clan ที่ผมอยู่นะ ทับที่กัน แล้วบทสนทนาเนี่ยมันค่อนข้างตึงเครียด ผมมีเจตนาแค่อยากให้มันออกจากเรื่องนี้ ไม่อยากให้เครียดกันนะครับ ถ้าจะมองว่าเป็นการแซะ แสดงว่าผมแซะทั้ง2 clan นะครับ แต่ว่าทำไมมีแต่เกมเมอร์คนนี้ที่รู้สึกว่าโดนแซะ แล้วก็เอามาพาดพิงผมอีก ส่วนเรื่องที่เขาถามว่าผมรู้เรื่องสงครามแค่ไหน แล้วบอกอีกว่าผมเคยทัก Discord เขาไปเนี่ย ผมพูดรวมเลยแล้วกันว่า เดือนมิถุนายนนะครับ ผมโดดไปสงครามที่เซิร์ฟ 21 เป็นเวลา 1 เดือน แล้วเพื่อนผมที่ไม่ได้ไป เขาก็อยากลงบอส clan เหตุผลอาจจะไม่ลงไม่ทัน clan เก่าหรืออะไรไม่รู้ ผมก็เลยทักไปหา clan พันธมิตรเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วดูสิ่งที่ผมได้รับครับ ไม่มีการตอบรับเลย 4 เดือน ประโยคแรกที่เขาทักมาหาผมก็คือประเด็นนี้ ประเด็นเรื่องแชทแค่นี้ ซึ่งไม่มีการเอ่ยชื่อแคนด้วยซ้ำเอาเป็นว่าผมขอพูดในส่วนของผมแค่นี้นะครับ ไม่ทราบว่าเขาจะมีเจตนาอะไรในการเอาแชทนี้มาพาดพิงผม เขาจะมีอคติอะไร เขาจะไม่พอใจกับกฎอะไร แต่ในเมื่อคุณไม่จบกับผม แล้วทรัพยากรในเกมมันมีจำกัด งั้นผมก็จะเล่นตามระบบของเกมครับ ก็เล่นไปตามเกมกันนะครับ อย่าไปดึงดราม่าอะไร ขอให้เล่นเกมกันอย่างสนุกนะครับเพื่อนๆ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.